ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะเอามาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเป็นคลิปที่สอง นะครับเนาะฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็จะเอาเลขบน ที่คลิปก่อนพ่อแต้มได้ให้ไปแล้วเนาะครับสูตรหนึ่งเนาะครับวันนี้พ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งอีกสูตรนี้ นะครับเนาะเอาไปเบิ่ง ไปจับคู่กันลองเบิ่งเนาะครับ FC เนาะเดี๋ยวมันเป็นยังบุญคืองวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาครับ FC พ่อแต้มแดวให้เบิ่งแล้วคลิปก่อนนะครับเนาะ96นะครับ เอาพ่อแต้มจะพาเห็ดเบิ่งจากสองสามงวดนี่แหละครับลงมาเนาะ ครับผม658 642 09 ครับ FC วันนี้ใส่นะครับเลขหน้าเนาะ ครับ FC เลขหน้าครั้งที่สองนะครับ518นี่ครับ518เลขท้ายครั้งหนึ่ง041นี่ครับต่อมากับ7736นะครับ FC แล้วก็540นะครับ ล่าสุดก็679มันมาครับ679เลขหน้าโอเลขไทยครั้งที่หนึ่ง213นี่ครับ FC ตัวนี้มาบวกมากันเนาะครับ FC เนาะ หลักแสน หลักสิบบน หลักหน่วยบน โอ้เห็นมาครับ FC เลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อย หลักหน่วย นี่ก็หลักหน่วย ตัวนี้มันจะมีบวกครับ FC มันจะมีบวก8คงที่นะครับ FC เดี๋ยวเตรียมขีดห่างๆหน่อยนะครับเนาะ FC นี่ครับ FC สัตว์บ่ครับสัตว์อยู่ดอกเนาะ บวกไปพร้อมกันครับ FC อันนี้บวก3เทือนะครับ FC เนาะ3 6 18 18พอเตรียมมีนับต่อ8ได้ครับ FC เด้อ3 6 18 8บวก4บวก อันนี้บวก3เทือ2 3เป็น6 6บวก อันนี้ก็3เทือ3 5 15พอเตรียมสินับเอาต่อ5เนาะครับเนาะ5บวก8บวก1บวก บวก8คงที่เราจะลืมครับ FC บวก8คงที่8บวก ครับมันจะได้40ครับ FC 40เฮาก็ใส่0 0ก็บวกเพิ่มแต้มไป1แค่นั้นครับ FC นี่ครับ ได้0กับ1บวกต่อนะครับ FC เนาะ อันนี้ก็3 1เป็น3 3บวก1บวก อันนี้ก็บวก3เทื่อ2 3เป็น6 6บวก อันนี้ก็3เทื่อ3 7 21 21พอเตรียมที่นับเอาตัว1เนาะครับเนาะ1บวก6บวก0ก็บ่ต้องบวกเนาะครับเนาะมาบวก8คงที่ ครับมันจะได้25 FC 25เฮาก็ใส่ เอา5เพิ่มแต้มไป1เป็น6นี่ครับ FC เอาล่าสุดเนาะครับเนาะที่จะถึงนี่ เป็นจังบุญเนาะครับ FC เนาะให้เข้าคือมั่งคืองวดมื้อนึงนี่ อันนี้ก็3เทื่อ3 3เป็น9เนาะ9บวก9บวก อันนี้ก็3เทื่อ3 6 18 18พอแต้มมีนับตัว8 8บวก อันนี้ก็3เทื่อ3 6 18พอแต้มมีนับตัว8 8บวก9บวก3บวก บวก8คงที่ครับ FC ครับมันจะได้54 54เฮาก็ใส่4เพิ่มแต้มเป็น1เป็น5มันบ่ครับ FC นี่นะครับ เลขบน2ตัวมาตัว แต่ว่าเลขหน้านี่เลขท้ายนี่เราจะลืมนะครับ FC อย่าให้มันหลง นะครับ มันก็มาเข้า1 2ครับเนาะ FC 0นี่ก็ถือว่ามาหลักร้อยนะครับ FC 0มาหลักร้อยแต่ว่าก็มาล่างพร้อมนี่ก็บ่เป็นหยังเฮาเอา ขอให้มาหลักหน่วยหลักสิบเนาะครับ FC เนาะ ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ FC มันออก96 6ตัวนี้ก็เข้าหลักหน่วย นะครับ FC บัดนี้งวดที่จะถึงนี่ครับ สูตรเมื่อหันพอเตรียมในลงไห้แล้วเนาะครับเนาะคลิปก่อน เดี๋ยวพอเตรียมก็จะเอามาให้เบิ่งอีก FC เนาะ ทบทวนความ นั่นเนาะครับ FC เนี่ยเอาเบิ่งเอาครับ นี่ครับพ่อแต้มก็อยากเป็นห่วงเนาะ FC เนาะพ่อแต้มฮักและเคารพทุกคนนะครับเด้อ FC อยากให้ถืกอยากให้ได้นำกันเนาะครับเนาะ เนี่ย96มันก็ออกตรงๆเลยครับ FC ถ้าเราจับคู่มันก็ได้4คู่ นะครับ แต่ว่าอันนี้พ่อแต้มขอบอกไว้ว่าเลขซุมนี้บ่เลขบ่ได้ปักหลักนะครับเนาะ เลขบ่ได้ปักหลัก ครับ แต่ว่าหลักสิบบนนั่นพ่อแต้มได้ลงให้ด้วยนะครับเด้อ FC ที่ อยากได้นะครับมัน ก็ย้อนเบิ่งคลิปเก่าพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มซอกมึงหาก่อนเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งก่อนครับ FC นี่เอาไปใส่กับสูตร ก่อนนะเนาะครับ FC เนาะ นี่ครับ FC พ่อแต้มว่าพ่อแต้มได้เข้าใจว่าได้ลงให้ทีหนึ่งแล้วบ่หลักสิบบนนี่ เดี๋ยว นี่ครับ1 2 3มันก็ออก3 5 6 7 8มันก็ออก6 8 6กับ8มานำกันนะครับ FC เนาะ วันนี้3 4 5มันมาออก5 9 0 1 2ก็มาออก0 8 9 0 1มันก็มาออก9 7 9 0 1มันก็มาออก0 5 4 5 6มันก็มาออก6 7 0 1 2 1มันก็มาเข้า1 8อันนี้ก็1 2 3มันก็มาเข้า1 9มันบ่ครับ1 2 1 2 3ผิดครับงวดนี้มันมาเข้าหลักหน่วยนี่2เนาะครับเนาะ FC มันมาผิด นี่ที่พ่อแต้มเคยบอกฟังพ่อแต้มเฮ็ดเด่น012เนี่ย มานำกันเบิดคู่ตัวของครับ FC 012นี่ครับล่าสุดนี่789นี่ มันก็มาเข้าเก้าเนาะครับเนาะ หลักสิบ หลักหน่วยมัน พอแต้มได้ให้ไปแล้วเนาะครับเนาะลงให้แล้ว ครับงวดที่จะถึงนี่ครับ มันได้3 4 5 3 4 5ฉะนั้นแล้ว คันเอามาเปรียบเทียบใส่กับสูตรนี้ครับ FC นี่ครับ เห็นบ่ครับ เนี่ย 789 มันก็มาเข้านี่เห็นบ่ครับนี่ 96 แต่ว่างวดที่ผ่านมา มันส้นกัน 0 กับ 1นะครับเนาะตัวนี้มันมานำกัน แต่ว่าตัวนี้มันมาเข้า 1เพราะเลขตัวนี้มันบ่ได้ปักหลักครับ FC แต่ว่างวดนี้มันส้นกันอยู่ 4 กับ 5แม่นบ่ครับ เนี่ย FC เบิ่งไว้นะครับเด้อนี่ 4 กับ 5 นี่ก็ได้ 4 กับ 5 ถ้าเป็นไปได้เฮาก็กลับตัวพร้อมแล้วครับ FC เนาะเนี่ย <coughs> เอาไปใส่กับสูตรก่อนนะครับเนาะสูตรก่อนที่พ่อแต้มลงให้ เอาไปลองจับคู่กันเบิ่ง ครับ ไปลองจับคู่กันเบิ่งนะครับเด้อ FC พอเลขคันมันมาคนละตัวจังซี่มันก็จับคู่กันได้เนาะครับ เอา แต้มก็ เป็นห่วงขึ้นนำ FC เนาะครับเนาะอยากถืออยาก ลุยหนี้ลุยสินกันเนาะครับเนาะ FC เนาะบ่ว่าไผ นะครับ เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC คือสิชัดอยู่เนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นะครับเนาะให้ถูกหวยรวยเงินกัน พ่อแต้มก็ขอย้ำเติมอีกคำเก่าตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับ FC เนาะ คำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวด ไปนาก็บ่รู้ว่ามันจะเดินต่อได้บ่ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องใช้วิจารณญาณเนาะครับ FC เนาะ ครับ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มให้เด้อครับเด้อผู้มักผู้ชอบเนาะครับเนาะมักคิดมักคำนวณ ครับ ผู้เข้ามาใหม่อยากได้สูตรได้ยังไปเบิ่ง ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับ FC เนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป นะครับ FC อยากได้ เลขล่างเลขหยังก็ยังหลายสูตรครับ FC พ่อแต้มยังบ่ลงให้เพราะแต้มลงให้ไปจักสูตร3สูตร4สูตรเท่านั้นเนาะครับเนาะยังอีกหลายอยู่ ที่มันเข้าที่มันเดินเดี๋ยวพ่อแต้มสิค่อยทยอยลงให้นะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มมีแค่นี้เด้อครับเด้อ FC ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ